อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า นับถอยหลังกับพลังที่เหลือนะครับ พอดีช่วงนี้ใกล้สิ้นปีนะครับ ก็ มีคนคุยเรื่องเขาดาวน์มีคน เขาเรียกว่าเตรียมตัวที่จะ เที่ยวปีใหม่ก็ดี หรือ คิดโน้ต resolution New Year's ไว้พอสมควรนะครับ เราก็เลยมานับถอยหลังกัน ก็ตอนนี้ ถอยหลังก็เป็นมีโอกาสสัก 20 กว่าวันนะครับ ที่ประมาณ 3 อาทิตย์ที่เราจะเริ่มตั้งหลัก คิดว่าจะทำอะไรใหม่ หรือไม่อย่างไรดีนะครับ คราวนี้เรื่องการนับถอยหลังเนี่ยมันก็ทำให้คิดได้หลายแบบ เพราะว่าอย่างบางทีการปล่อยจรวดหรือ การฮึดอะไรสักอย่างก็จะมีการ เขาเรียกว่านับถอยหลังกัน 5 4 3 2 1 นะครับ มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่นำมาใช้ในการฮึด ความตั้งใจที่จะ ตั้งเป้าทำอะไรไว้ คราวนี้พอเราเริ่มที่จะ นับถอยหลังเราก็ต้องเขาเรียกว่าสร้างพลัง ฮึดนะครับ ว่าเอ๊ะเรามีเวลาเหลือเท่านี้ แต่พอคิดไปอีกทีหนึ่งไอ้เวลาที่เหลือเนี่ย กับเป้าหมายที่เรามีเนี่ยมันก็ต้องผ่านการกลั่นกรองการวางแผนการตั้งใจมาว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรยังไง ในเราลองมาสำรวจ กันแต่ละคนว่าแต่ละคนก็มีเป้าหมายในเรื่องการงานการเรียน หรือการท่องเที่ยวหรืออะไรอีกมากมายหลายอย่างนะครับ ที่ แต่อย่าไปประมาทแป๊บเดียวฟุบเดียวมันก็พอไปถึงปีใหม่แล้วนะครับฉะนั้นแล้ว ไม่ว่า ทุกคนจะมีเป้าหมาย ยังไงแล้วก็จะนับถอยหลังไป กี่วันก็แล้วแต่ อยากจะให้กำลังใจเป็น back up ว่า ถ้าเราหมดเวลาแล้วเราก็สามารถตั้งใหม่ได้แต่ถ้าเราตั้งใหม่บ่อยๆเนี่ยไอ้ความคาดหมายความตั้งใจของเราเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าเฟลไปฉะนั้นแล้ว ก็ต้องฮึดกันนิดหนึ่งนะครับฉะนั้น ปีใหม่ใกล้มาถึง กับความคิดความนึกที่เราจะทำอะไรใหม่ๆบางคนก็อาจจะ มีเป้าหมาย ว่าเดี๋ยวนะเรามีเวลาเหลือเท่านี้เราจะสร้างตัวตนใหม่เราจะเปลี่ยนงานใหม่เราจะทำตัวให้แตกต่างแต่งตัวใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็มีความหมายของแต่ละคน ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ ดีก็คือว่า เรามีความคิดที่เราจะปรับเปลี่ยนแปลงหรือมีแผนการอะไรก็แล้วแต่ แล้วการนับถอยหลังครั้งนี้เชื่อว่าคงอาจจะไม่ได้เป็นครั้งสุดท้ายของทุกคนแน่นอน เพราะว่า แต่ละคนก็คงจะมี ความคิดหรือเป้าหมายหลายอย่างที่จะสร้างพลังให้กับตัวเอง สุดท้ายท้ายสุดไม่ว่าจะมีความตั้งใจอะไรยังไงก็ขออวยพรไว้ล่วงหน้าเลยว่าขอให้ทำสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญอย่าไปล้มเลิกต่อให้วันนี้เรามี เป้าหมายไว้ว่าเราจะทำนั่นทำนี่แล้วยังไม่สำเร็จ เมื่อถึงเดดไลน์เราก็ปรับแผนทำความ เข้าใจกับมันว่าเราผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ จะว่าไปผมเองก็ผิดพลาดหลายอย่างเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าที่สำคัญคือหัวใจมากที่สุดก็คือเรา ผิดแผนได้แต่เราไม่ล้มเลิกให้กำลังใจทุกคนนะครับ แล้วมาว่ากันต่อไม่ใช่ปีหน้าเรายังเหลือเวลาที่เราจะแก้มืออีกในปีนี้ คิดอะไรไว้ ทำไป ไม่เลิกสู้ต่อไปนะครับ